สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาทอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ patch ใหม่เนี่ยมันก็ Update เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิด Gacha หาเมเกอร์ด้าแดงตัวใหม่ครับ และสำหรับ Gacha ที่ Update เข้ามาในรอบนี้นะครับ มันเป็นแบบ Step Up ด้วยเพื่อนๆ ซึ่ง Gacha Step Up นะครับต้องบอกว่าเป็น Gacha ที่ดีที่สุดของเกม เจ็ดบาทเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าการันตีหนึ่งเนี่ยมันใช้เพียงแค่ สองร้อยสี่สิบสอง เพชรเท่านั้นนะครับ แต่แต่ข้อเสียของตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆคือตัวละคร Step Up หลายๆตัวนะครับ ความสามารถมันก็จะไม่ได้โหดเวอร์วังเหมือนพวกตัวละคร Festival นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกตัวนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยก็ติด meta top tier นะครับ อย่างเช่นบันแลกนาล็อกนะ ก็สำหรับตู้นี้นะครับ ตัวละครที่ผมอยากได้เนี่ยแน่นอนนะครับ เป็นเมเกอร์ด้าตัวใหม่ ส่วนตัวละครอื่นๆในตู้นะครับสำหรับตู้นี้นะครับ รู้สึกว่าตัวละครอื่นนะครับ นอกเหนือจากตัวใหม่เนี่ยผมน่าจะตันหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาเปิดแบบ save เพชรด้วยเพื่อนๆ ถ้าผมเปิดน้องเมเกอร์ด้าออกก่อนการันตีนะครับ ผมก็จะหยุดนะ เพราะว่าผมคิดว่าเมเกอร์ด้าตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง ulti สูงนะครับ มันเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ตีสัตว์อสูรอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ skill set ของน้องอ่ะมันเป็นเซต full support นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออ ulti หนึ่ง ulti สองเนี่ยมันก็ต่างกันไม่มากเท่าไหร่อยู่แล้วนะ เก็บเพชรไว้รอตู้ต่อๆไปที่จำเป็นมากกว่าน่าจะดีกว่านะครับ อ๋อใช่แล้วก็ตอนนี้นะครับทางเพจ Official ของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาประกาศแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันมีไลฟ์โดยเพื่อนๆ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะมาดู live stream ไปพร้อมๆกันนะครับพรุ่งนี้เวลาหกโมงเย็นเหมือนเดิมทำตัวให้ว่างกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปเปิด Gacha นะครับ ยังมี Update อีกนิดหน่อยด้วยครับ <laughs> ถ้าใครที่มาดูบล็อกหรือว่ากล่องตัวละครนะครับ จะเห็นตัวละครหน้าตาแปลกๆนะครับ อย่างเช่นนี่เลยครับ Merlin Face นะครับโอ้โหเป็นแบบสาวน้อยตาหวานเลยอะการ์ตูนตาหวานนะ แล้วก็ถ้าไปหน้าตัวละครแสงมืดนะครับ <laughs> เพื่อนๆดู หน้าตาแต่ละคนนะครับ จะแปลกๆหน่อยนะ โอ้โห ดัดนี่โคตรปั่น ดัดนี่แบบ ดัดนรกโคตรปั่นดูดิ <laughs> สำหรับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมของเกม เจ็ดบาทไปแล้วนะครับ วันเมษาโกหกเนี่ยเหล่าตัวละคร festival นะครับเขาก็จะมี art แปลกๆนะครับออกมานะ แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีแห่งแสงมืดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะถ้าลองดู art ที่มาใหม่เนี่ยเป็นตัวละครแสงมืดเกือบทั้งหมดเลยครับนี่ครับจะมีดัตนรกนะครับ แล้วก็ Elizabeth แสงนะครับ Ultimate Escanor มาเอลนะครับ ส่วนธาตุอื่นเนี่ย รู้สึกว่าเป็นตัวเก่าเกือบหมดนะ อ่ะ มีเอทรซ่านะครับตัวหนึ่ง แต่เอทรซ่าก็ดูไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะอันเนี้ยมันดูเหมือนแบบลายเส้นหยึกหยักเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวก็จะเป็น merlin นะครับ เมื่อสักครู่ที่เพื่อนๆได้ดูไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่เพิ่มเข้ามาจากปีที่แล้วนะครับ เอาจริงถือว่าเยอะอยู่นะ หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ ห้า หก ตัวเลยเพื่อนๆ ก็ถือเวลาอันสมควรนะครับ <laughs> พูดไปพูดมามันเริ่มชักยาวนะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นน้องเมกาด้าตัวใหม่กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะต้องจบการันตีหรือเปล่านะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อ้าว reset วันพอดี เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ได้ไหม ยังมี skip แดงนะครับ อันนี้ยังมีหวัง ยังมีหวัง หวังนิดหน่อย โอเคครับ เรียบร้อย step ที่หนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร step ที่สองเนี่ยมันหนึ่งเพชรครับ ไปเลยฮึบ เอาหน่อย เอาหน่อยฮอกจัง skip แดง ได้ไหมเนี่ย ก้านมะยม ก้านมะยม โอ้โห เรียบร้อย เมื่อกี้ฮอกโหลดด้วยนะ แต่ไม่ได้ครับ เฮ้ย รอบนี้นาน รอบนี้โหลดนาน โอเค ผมว่าได้ จริงๆ sense มันเหมือนแบบไอ้คลิปก่อนหน้าเลยเพื่อนๆ มันโหลดนานครับ จอดำโคตรนาน มา ได้ไหมได้ไหม กี่ตัวกี่ตัว น่าจะหนึ่งละมั้ง โอเค ตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้า ขอร้อง ขอร้อง โอ้โห ถ้าได้นี่คือประหยัดเพชรไปเยอะเลยนะ ตัวที่สี่ อาเดนและ เมกาดา เดี๋ยว โอ้โห มันโหลดไม่ใช่เหรอ อาเธอร์ครับ เอ้ย ยอมมันกัน <laughs> โอเค มีลุงซ่อนนะครับ ซ่อนมาอีกตัวด้วย ยอมมุนการครับ โอ้โห ไปเลยครับ อย่างนี้ก็ต่อสิครับ ฮึบ เอาจริงยอมมุนการผมก็รู้สึกว่าตันไปแล้วนะ ตอนนี้เนี่ย เออ โอ้โห สองรอบติดมา โอ้โห ขออย่างนี้ไปอยู่กับตู้ที่แบบ <laughs> จำเป็นกว่านี้ได้ไหม เฮ้ย ได้ไหมได้ไหมรอบนี้ เฮ้ย ลุงซ่อนว่ะ ลุงซ่อนฉากแบบไม่ได้เวอร์ด้วย มา ได้ไหมรอบนี้ โอเค เฮ้ย โหลดอีกแล้ว โหลดอีกแล้ว โอ้โห อย่าโหลดบ่อย หลอกให้ดีใจ Elizabeth ฮอคนะครับ ต่อไปตัวที่แปดมาครับ อันนี้ไทโซนะครับ น่าจะใกล้แล้ว เก้า ไม่ใช่ ต่อไปแน่นอน ลูน และ สิบ มา โอ้โหยักษ์สกาดีครับ เดี๋ยวหลุดหมดเลย <laughs> สามตัว โอ้โหนึกว่าจะได้ดองเพชรได้อีกปะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ วันนี้มันวันอะไร ผมจะเอาดวงที่สะสมไว้มาใช้กับตู้ Step Up ไม่ได้ <laughs> ไม่ถูกต้อง โอ้โหผมผมต้องไปเปิด Gacha เกมอื่นด้วยปะเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> ผมว่าจบที่รอบนี้แหละเพื่อนๆรอบนี้แหละ เออ ultimate ไม่ใช่ ultimate escanor มาครับป๋า คูเอลซันมา โอ้โหดูฉาก สามมาเลย สองตัวครับตัวแรกจบตัวแรกจบเมกาด้า อืมซีเกิด เดี๋ยวมันจะครบทั้งตู้แล้วนะ ไป ไม่ใช่ทริโก้อันนี้ป่ะเจ็ด อันนี้แหละ เดี๋ยวเจริโก้ โอ้โหเพื่อนๆ pick up มันมันไม่มีอยู่จริงว่ะตัวเนี้ย อ๋อรอบนี้เนี่ยมันการันตี เอส อาร์ นะครับที่ step ที่ห้านะเป็นซีเกิดนะครับโอ้โหผมก็ตกใจ ไปครับ <laughs> เดี๋ยว จริงจังวะเนี่ยจริงจังใช่ไหม มา ออกให้ครบทั้งตู้เลยรอบนี้ ตัวอะไรยังไม่มาอีก ฟาดไป โหแต่ถ้าโนมิกาด้าออกมาเนี่ยอย่าเป็นสีฟ้านะได้โปรดถ้าสีฟ้านี่คือทำลายมาก น่าจะตัวที่ห้าไม่ก็ตัวที่แปดครับ จูโดนะครับ อันนี้ป่ะเอออันนี้แหละ เดี๋ยวลิส โอ้ my god ผมว่าได้จบการันตีแล้วล่ะจริงๆมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ว่าไงรอบนี้ สีทอง ฟาดไป เฮ้ยมีลุ้นนะเนี่ย โอเคครับไม่รอด อันนี้น่าจะการันตีมั้ง step ที่แปดการันตีอีกตัวปะ หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ด้วย step มันไล่ยังไง เออ ว่าไง เออผมว่าการันตีว่ะนี่ <laughs> ดีใจเกอร์มา อย่างน้อยขอเมกาด้าหน่อยแล้วกัน ulti สักสอนกำลังดี โอ้โหซ่อนอีกแล้วซ่อนอีกแล้ว ทองเยอะด้วยรอบนี้อันไหนวะเนี่ย ฮิวโก้ครับ อันแถวๆนี้แหละ อันนี้มา โอ้โหเดี๋ยว ยังไม่มีซ้ำสักตัวเลยวันนี้ เดี๋ยวจบนี่นะครับเรามาดูกันว่าผมได้ทั้งหมดกี่ตัวนะวันนี้ในตู้ ต้องบอกว่าผมขาดอะไรบ้างดีวะในตู้ สีทอง ว่าไหม โอเคเรียบร้อยครับ step ที่เก้าและสุดท้ายครับไปจบแล้วเพื่อนๆ <laughs> จบแล้วครับ โอ้โหรอบสุดท้ายไม่ให้ลุ้นเลย รอบนี้มันให้ลุ้นแค่กระจุกตรงกลาง <laughs> โอเคเรียบร้อย ไปครับ step ที่สิบโอ้โหอันนี้อย่างเกลือทองหนึ่ง เรียบร้อยครับเมกาด้านะครับหนึ่งตัวนะก็มาดูผลประกอบการครับ <laughs> ว่าวันนี้ผมขาดตัวอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะผู้ช่วยเกลาดนะครับยังไม่ได้นะเจริโก้ได้แล้วลิสได้แล้วอาร์เธอร์ได้แล้ว <laughs> ซีเกิร์ดได้แล้ว เฮาเซอร์เฮาเซอร์ไม่ได้ปะเออเฮาเซอร์ไม่ได้นะเมกาด้าไม่ได้สกาดิได้แล้วนะครับยอมการได้แล้ว <laughs> Meliodas ได้แล้วนะก็ตู้นี้เนี่ยผมได้มาทั้งหมดถ้ารวมการันตีนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวครับสองร้อยสี่สิบสองเพชรนะคืออย่างเวอร์เพื่อนๆแต่อย่างที่บอกคือมันเป็นตู้ Step Up ไงดวงผมมันไม่ควรเอามาใช้กับตรงนี้นะโอเคก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะอ๋อแล้วก็พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมเรามีนัดกันตอนหกโมงเย็นนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。